ไปครับพวกเองวันนี้ผมได้คีย์บอร์ดตัวใหม่มาจากพี่บิ๊กเพนกวินตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ดสายเล่นเกมในงบ 1,690 บาท ราคาแค่นี้แต่ performance นี่ท้าชนตัวท็อปในตลาดได้เลยนะคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือ Carotmas Mercury68 และน้องมาในสีชมพูไล่สีแบบโคตรสวย ซื้อไปจีบสาวยังไงก็ติด แต่เห็นสีชมพูหนุ่มหนิมแบบนี้เวลาเล่นเกมนี่โคตรโหดเลยนะและตัวน้องเป็น keycap แบบ side print มีไฟ RGB ลอดด้านข้างสวยๆแบบนี้เลย สามารถปรับแต่งตัวน้องได้ผ่านเว็บซอฟต์แวร์ และประเด็นคือปรับ rapid trigger ได้ 0.004มิลลิเมตร
โอ้โห อีแค่คิดกระดิกนิ้วตัวก็วิ่งให้แล้ว
และคิดดูเวลาปล่อยปุ่มหยุดตัวเนี่ยจะตอบสนองไวแค่ไหนวะเนี่ยผมบอกเลยนะ 0.004 มิลที่ผมใช้เนี่ยมันรู้สึกแตกต่างจากคีย์บอร์ด Hall Effect ตัวอื่นมากคือการตอบสนองแบบไวโพดแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างเสถียรดีเลยด้วย แล้วก็พวกฟังก์ชัน Advanced Key ต่างๆ เขาก็มีมาให้แบบครบเลย ตอนนี้ผมก็เปิดใช้ SOCD อยู่นั่นเอง และอัตราหน่วง latency ของคีย์บอร์ดตัวนี้อยู่ที่ 0.125 millisec ก็ให้ค่า polling rate มาที่ 8,000 เฮิรตซ์แล้วก็ค่า scan rate อีก 256,000 เฮิรตซ์แล้วพอมาอยู่รวมๆกับ 0.004 มิลลิเมตรเนี่ยมันเลยทำให้ฝีมือเนี่ยมันโหดขึ้นแบบนี้ คนคิดสภาพนะผมยิงแหลกขนาดนี้นี่คือตาแรกของวันผมเลยนะเนี่ยแบบนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าอุปกรณ์ gaming ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งพักโหมดโหดของคีย์บอร์ดตัวนี้มาดูโหมดสวยงามกันบ้างโหมดไฟก็ให้มาจัดเต็มเหมือนกันเด้อสูไฟ RGB สว่างแสบตามากคีย์บอร์ดบางตัวเนี่ยไฟจะทะลุไม่ค่อยชัดใช่ไหมแต่อันเนี้ยบอกเลยว่าทะลุมาชัดเจนเลยและโหมดแบบกดแล้วไฟวิ่งที่แบบทุกคนชอบใช้เนี่ยมันก็มีมาให้ด้วยนะชอบโหมดไหนก็ไปเลือกปรับแต่งได้ในซอฟต์แวร์เลยปิดท้ายด้วยการมาฟังเสียงสวิตช์ OKT Amethyst ตัวนี้กันบอกเลยว่าเสียงเนี่ยโคตรเด้งโดนใจ